สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ และแล้วก็มาถึงมื้อเย็นอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำแบบว่าเมนูง่ายๆกันนะคะ นั่นก็คือสุกี้นั่นเองค่ะ เราก็ไปซื้อผักซื้อหมูซื้อกุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลงมือทำสุกี้กันนะคะโอเคมาเดี๋ยวเราจะล้างผักแล้วก็หั่นผักกันนะคะ มาเลย ตอนนี้ค่ะเฮากะเตรียมผักนะคะแล้วก็เตรียมพวกเนื้อหมูกับกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กะสิโดนแน่ตอนเฮาเตรียมของนี่แหละค่ะเพราะว่าตอนที่เฮาต้มเนาะกะต้มบ่โดนเด้อค่ะใครมักผักอีหยังกะหามาใส่มาต้มเด้อค่ะเด้อ ไปเฮาสิไปตั้งหม้อต้มสุกี้ค่ะบัดนี้ เฮาต้มน้ำเนาะค่ะตอนนี้น้ำเฮากะเริ่มเดือดแล้วนะคะเฮากะสิใส่รสดีกับเกลือลงไปก่อนเนาะค่ะ อันนี้เฮาต้มประมาณเฮากะกินว่าได้2ถ้วยประมาณนี้ค่ะ ผู้ใดแบบคนกินหลายแน่เฮากะใส่น้ำหลายขึ้นเด้อค่ะเด้ออันนี้เฮาก็สิใส่รสดีก่อนจักเดี๋ยวเด้อกาก่อนค่ะ จักช้อนครึ่ง แล้วก็ใส่เกลือนำเด้อค่ะ ใส่เกลือนำ เกลือนี่บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะใส่จัก คันช้อนแกงนี่ก็1/4จังซี้ค่ะ ใส่ก่อนใส่มังกรคันบ่นัวก็ค่อยตืมเด้อค่ะคันเฮาใส่หลายได้ที่แรกเพื่อมันเค็ม นะไฟเฮาแห้งแล้วค่ะเฮาก็ผ่อนลงจักหน่อย นี่เฮากะ คนค่ะให้รสดีให้เกลือละลายเนาะ เคล็ดลับในการที่เฮาสิต้มสุกี้ให้มัน เป็นตาแซ่บเด้อค่ะก็คือเฮาน่ะต้องเอาผักลงตามลำดับเด้อค่ะอันใดสุกยากให้เฮาเอาผักนั่นลงก่อนนะคะบ่แม่นใส่รวมกันลงไปหมดซุอย่างเลยเทื่อเดียวบ่แม่นเด้อค่ะเพราะว่าอันใดที่มันสุกง่ายมันก็สิแบบเละเกินไปจังซี้เด้อค่ะ เฮาก็ใส่ผักกาดขาวลงไปก่อนเด้อค่ะเพราะว่า เพิ่นนี่สิใช้เวลาสุกโดนกว่าหมู่ค่ะเฮาก็ใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปก่อนเนาะค่ะ ก็ทาให้สุกดีแน่นะคะ พอเฮาเมืองแล้วผักน่าจะเริ่มอ่อนแล้วเนาะนะคะเฮาก็ใส่ผักบุ้งลงไปต่อค่ะ ผักบุ้ง ผักกาดกับผักบุ้งก็สุกดีแล้วเนาะค่ะบัดนี้เฮาก็สิใส่พวกเห็ดเด้อค่ะเห็ดนี่เฮามีหลายอย่างเนาะเฮาก็ใส่ไอ้ที่มันตอนใหญ่ๆก่อนเด้อค่ะเพราะว่าสิสุกยากกว่าเนาะ ใส่ลงไปเลยจักมันชื่อเห็ดอิหยังแหน่เด้อค่ะ แต่ว่าเฮามักกินเห็ด เมนูก่อนหน้านี้สิเห็นไปแล้วว่าเอาเห็ดมา ผัดแล้วเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็เอามาต้มค่ะ ย่างหยังมันย่างซุปอาหารฝรั่งเนาะซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดเฟียง กดๆลงไปใน ใส่โหระพาค่ะเพิ่มความหอม นี่ใส่ขึ้นช่ายด้วยนะคะใส่ลงไปเลย อุ๊ยมันกำลังฟูมหม้อ ฟูมก็คืออาการที่มันเดือดหลายๆมันเดือดแห้งๆอะค่ะแล้วน้ำมันแบบ มันพุ่งออกมาจากหม้อ มัน เรียกว่ามันฟูมหม้อนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยเดือดบุบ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 เลยนะคะ ฟดภาษาอีสานคันเดือดก็คือฟดนะคะนี่ฟดก็คือมันจะเป็นจังซี่มันจะเป็น เดือดขึ้นมาเนาะมันฟดเนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็สิใส่หมูเนาะค่ะ กุ้งนี่เอาไว้ใส่บัดสุดท้ายเลยเด้อค่ะเพราะว่าสุกง่ายใส่บัดสิปิดไฟพุ่นก็ได้ค่ะเพราะว่า แป๊บเดียวก็สุกแล้วเด้อค่ะ หมูเฮาเอาหมูลงเอาหมูลงปึ๊บก็เอาเส้นลงค่ะ เอาเส้นลง อุ้ยเกือบแม่นลืมไข่ต้องเอาไข่มาใส่นำเด้อค่ะ หนึ่งหน่วย สองหน่วยนี่ใส่ไปเลย ให้เขาลงไปข้างล่างเนี่ยอันนี้บ่คนบ่สิบ่คนให้ไข่มันแตกค่ะเพราะเขาสิกินเป็นหน่วย ลงไป ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ นี่ก็สุกง่ายคือกันนะเนี่ย โอ้ยหม้อนี่แบบพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าปกติคันต้มกินคันเฮากะว่าประมาณ2ถ้วยนี่ก็คือหม้อนี่มันพอดีแล้วค่ะนี่ คันเฮากะว่าโอเคละพอแล้วนะคะผักนี่กำลังแบบ เปื่อยพอดีกินแล้วอีหยังสิเฮากะ ใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลย อุ๊ย ลืมเอาเปลือกไข่ออก เฮากะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะแบบนี้ กดๆจักหน่อย แล้วเฮากะปิดไฟเลยเด้อค่ะ บ่ต้องท่าให้กุ้งสุกก่อนเด้อค่ะเพราะว่า น้ำสุกี้เฮาร้อนอยู่แล้วค่ะนี่แค่เฮากดๆลงไป ถิ้มไว้จักหน่อยนึงนี่กุ้งก็สิสุกพอดีค่ะพอดีกิน คันมันสุกหลายกุ้งเนื้อมันจะหยาบเนาะค่ะแบบยามเฮายำมันจะบ่แบบ บ่กรอบ โอ้เป็นตาแซ่บ โอ้ย มาพร้อมเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวเฮาสิตักใส่ถ้วยค่ะพร้อมเสิร์ฟ และก็เรียบร้อยอีกแล้วค่ะกับเมนูง่ายๆมื้อนี้เนาะค่ะสุกี้นะคะ เห็นบ่ค่ะได้2ถ้วยพอดีเนาะค่ะเห็นบ่ ใครมักผักอีหยังกะหามาใส่ต้มๆๆได้เลยเด้อค่ะเด้อ
Oh, that's all right.